ได้ อาหารเม็ด ไม่ใช่ เรียกว่าอาหารอะไร อาหารของไก่ ผมจะผสม ใส่กับอันนี้ เหมือนมันจะเกิด มด บ้างนะ ผสมใส่กับข้าว ผมสั่งซื้อยา อะฮิวา วัคซีนไก่ ร้อยแปดสิบบาท มัน มันเป็นโรคนะครับผมก็เลยต้องสั่งเนี่ยเพราะว่าบ่สันบ่รอดแท้ๆเลย นะ ไม่รอดแน่ๆนะ เบิ่งจากสถานการณ์แล้วบ่รอดแท้ๆ เข้า ปลาย ผสมกันเลย หนึ่ง อยากหลายสู จะเป็นยากน้ำ มันเป็นโรคอหิวา เหลืออยู่สามต้นนะครับหนึ่งสองสาม ส่วนต้นกลางนี้เอาไว้นะ ที่เหลือพวกนี้ก็จะปลูกเป็นผลไม้นะครับหนึ่งสองสามสี่ ผลไม้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะถมนะครับถม เดี๋ยวไปปลูกตรงนู้นนะครับตรงนู้นที่เป็นตรงกลางนู้นเพราะว่าย้ายไปแล้วสองต้นนะครับตรงนั้น แล้วก็มีหลุมเปล่าอยู่ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวจะทำเป็นที่เลี้ยง เป็ดแก้บ นะครับ เลี้ยงเป็ดแก้บนี่ก็อันนี้ก็จะทำเป็นบ่อ บ่อน้ำให้มันเล่นนะ ตรงนั้นก็จะล้อมรั้วมาทางนี้ล้อมมาทางนี้ ล้อมไปทางนั้นทางนั้นนะครับตามนั้น ล้อมไปเลยนะ ล้อมมาโน่นแล้วก็มานี่นะครับ บนมานี่นะ แล้วก็ย้ายมานี่ นะครับให้เป็น สำหรับเลี้ยงเป็ดแก้บนะแล้วก็ทำบ่อ อาจจะขุดบ่อให้มันกว้างๆนิดนึงนะครับเพื่อจะให้มันลงน้ำเล่นได้ตรงนี้ นะครับ เพราะว่ากล้องมือถือผมอาจจะ หมุนตามมือไม่ทันนะเพราะว่าผมก็ใช้กล้องใช้ขา ขา สำหรับ ไอ้ตั้งนะ ถือมาด้วยนะครับ ก็เป็ดที่ผมมองมองดูไว้ก็ประมาณ ร้อย ถึงร้อยห้าสิบตัว นะครับแล้วก็ก็จะมองดูทำเล ในจะเป็น อาหารต้องลงไว้คือฮัม นะครับต้องไปหา แหล่ง ลงสีไว้ว่าเราจะรับ ออเดอร์ ตรงไหนที่ว่ามีออเดอร์เยอะๆนะมีการสีเยอะๆผมก็จะ หารับซื้อมานะแล้วก็ไป วาง ตั้งไว้นะครับ นี่ครับเอามาถึงนี่นะ เพราะว่าวันนั้นให้ พี่ เสียงนะพี่เสียงช่างเสียงมาดูแล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเดชอุดมเพื่อว่าจะไปทำใบขับขี่ให้จบนะครับ วันนี้ตอนแรกว่านัดว่าจะไปวันนี้ไม่ได้ไปดีกว่านะ เลยว่ากลับมาจากเมื่อวานนี้คือมาย้ายต้นมะม่วงนะ ทีนี้ดูคลิปแล้วมันมันต้องตัดกิ่งออก อ่ะกิ่งใบออก เขาเรียกว่ากิ่งใบนะไม่ใช่กิ่งมัน นะ อันนี้ก็จะทำเป็นสวนหย่อมนิดนึงเพื่อจะปลูกหอมปีหอมขะแยะ แล้วก็ล้อมตาข่าย ตาข่ายนี้ก็อยู่ประมาณสองเมตรนะสองเมตรหรือเมตรกว่าๆนะครับเพื่อไปให้ไก่บินลงได้นะ เพื่อว่าจะทำไว้ให้กินนะช่วง เราเป็นอ่าผักสวนครัวนะครับนี่ก็ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ เมื่อกี้ ที่ผมตัดกิ่งใบ เป็นการตัดเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อจะ อ่าไม่ให้มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็ น่าจะรอดนะเพราะว่า อ่าสำหรับต้นนี้ต้นนี้เนี่ย ผมไม่ได้สับรากนะแต่ว่าต้นนั้นนะผมผมโดนอ่าโดนสับรากแต่ว่าผมก็ตัดอ่า ลิกิ่งใบออกนะครับคือว่าตัดกิ่งกิ่งกิ่งอ่า กิ่งมันออกหมดเลยนะ ทีนี้ไอ้มันจะรอดไม่รอดนะผมคิดว่าอันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ถึงแล้วมั้งประมาณว่าต้องรอดูว่าเป็นยังไง นะครับ ถ้าดูจาก ใบจากอะไรแล้วน่าจะรอดอยู่ตัวนี้นะ นะครับ น่าจะรอดอยู่นะครับ นะ นะ เดี๋ยวว่าจะจะขุด มะพร้าวแต่ว่า คือเศษไม้เศษกิ่งนะเดี๋ยว ยังไม่ทันได้เก็บกวาดเลยก็เลยว่ายังไม่ทำอะไรนะถ้าแก เก็บกวาดเสร็จแล้วก็ไถ ให้มาไถนะประมาณ ร้อยสองร้อยสามร้อยนะ ไถกลับไปกลับมาล่องหนึ่งนี่ก็ประมาณสองรอบ ไปกลับไปกลับสองรอบมาเพราะว่าจะให้มันเป็นคูขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะได้ พอที่จะ ได้อยู่นะ เพราะว่าลิกิ่งใบออกให้หมดเลยนะ ไม่งั้นมันจะไม่รอดผมดูจากคลิปมันนะ ก็เลยจะรอดูว่าเป็นยังไงนะ ร้อน อาบน้ำอีกก่อน ออกกำลัง ร้อน นะ เหมือนที่เห็นเนี่ย นะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นกระต๊อบใหม่ ขึ้นกระต๊อบใหม่ขึ้นตรงนี้หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทของเฉพาะนอน นะ อ่ะพอเถาพอเถา จะให้ลูกสาวว่างั้น เป็นลูกฝ่ายเมียนะ แกเป็นข้าราชการแต่แกเกษียณแล้วแหละทหารนะ มันน่าจะรอดนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องตัดอีกหรือเปล่าวะเนี่ยต้องตัดอีกแล้วมั้งเนี่ย มันจะไม่รอดนะ อยากทำให้มันเสร็จๆไปแล้วก็จะได้ ดูการ ทำงาน แล้วก็ดู การตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ผมทำได้ไหม นะผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้เป็นสวนมะนาวนะตรงนี้นะครับ ประมาณเกือบไร่อยู่นะ โอเค น่าจะรอดนะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม ดูแล้วน่าจะรอดอยู่มั้งเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับสดใสอยู่นะครับ สดใสลุ่งโพธิ์ทองนะ อันนี้ก็ นี่ก็เป็นพวกตะไคร้แต่อะไรก็น่าจะได้อยู่นะครับ ปลูกไว้ นะ นี่ตะไคร้ปลูกไว้ทำสวนครัว นะแล้วก็จะปลูกหอมเปรย์หอมกระแยะตรงนู้น นะเอาไว้ผักกาดผักอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ขี้ไก่แล้วก็มันจะมี ออกมานิดนึงนะแล้วก็จะ ตักพวกขี้ไก่ขี้อะไรก็ใส่ในนี้เลยใกล้ๆนี้นะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้ก็จะตัดทำถ่านทำอะไรนะ เพราะว่าเห็นเก็บบอกไว้นะ ผมก็ จะรีบทำให้เสร็จก่อนปีใหม่นะเพราะว่าจะจะได้ให้ไถเลยแล้วก็จะได้ ทำเป็นรูปร่างขึ้นมานะครับพี่น้อง โอเค วันนี้จะพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเดทเพื่อจะไปขนส่ง ทำใบขับขี่ต่อนะครับ เนี่ยไก่งวงผมเลยสองตัว จะรอดไม่รอดเนี่ย ไก่ลูกติดด้วย ลูกติดมาแต่ไหนไม่รู้อีกตัว นะพี่น้อง เห็นไหม ลูกติด ติดสองตัวนี้มากเลย บุญหลงบุญหลงบุญรอด ลูกปากเป็นไรนั่นแหละอุ้ย เป็นไรยังจะตายอย่างงี้วะ โดนจิกหรือเปล่าวะเนี่ย จะรอดไหมเอ่ย เอาไป ไปแล้ว ไปแล้ว อืมไปนู่นละ จะรอดไหมนะ อืม จะรอดไหมจะรอดไหม หาอะไร อืม ไปไหนล่ะตัวเล็ก เอาตัวเล็กไปไหนล่ะ ผมไปนู่นละ วิ่งเลยตัวเล็ก บุญหลงบุญรอดเนี่ย ติด ติดเข้ามากเลยเนี่ย ผมต้องหายา จากเพจละว่าจะ ไม่งั้นมันไม่หายนะมันต้องเป็นอะไรอีกแน่อีกนะดูปาก ปูดไปแล้วปากเป็นอะไรไม่รู้ ดูปากมันนะ ปากมันเป็นปูดๆนี่ไม่รู้เต็มเลย ทั้งสองข้าง อืม เอาขึ้นไม่ได้แล้วทีนี้ ขึ้นไม่ได้แล้วเอา อืมได้อยู่นี่ว่ะ จะล้อมให้เป็นคอกเป็ด เลี้ยงเป็ดตรงนี้นะ เพราะว่าจะเป็นเศษน้ำเศษอะไรมามันจะมาใส่กับเป็ดพอดีเลย ตรงนี้ <coughs> เอาไว้กินไข่กินอะไรนะเก็บขายได้ นะทุกๆเดือนนะครับแต่ก่อนก็เคยเก็บขายแหละผมเอาลงไว้ประมาณร้อยตัวตอนไปทหารนะสมัยก่อน แต่ทีนี้ไม่ไม่ได้ดูแลนะ ปล่อยให้คุณแม่ไม่มีความรู้นี่แหละดูแลไปนะโดนเอาเปรียบตลอดนะ เดี๋ยวผมสีไอ ฉีดยา กินข้าวได้อยู่ นะ ก็โอเคแล้วแหละ ไป ไปดูต้นอันนี้กัน ว่า จะเอาออกอีกไหมนี่ ให้พี่น้อง จะว่าจังได เอาออกบ่ มันคือสิบ่รอดแท้ รอดอยู่บ่จะว่า ต้นนี้บ่ได้ซับห่างแต่ว่าห่างส่งที่รอดอยู่ตัวนี้นะ ก็ที่รอดอยู่ รอดทางนี้เด้อ อืม โอเคพี่น้องสำหรับสำหรับละ เหมือนจะรอด เหมือนจะรอดเหมือนจะรอด ผมตัดกิ่ง เรียกว่าอ่าตัดก้านใบออก เหมือนจะรอดแล้ว นะเพื่อให้มันคายน้ำนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นะ ผมพยายามตัด กิ่งใบออกนะครับกิ่งใบออกเพื่อจะให้มัน ไม่ ไม่ตายนะ ให้มันเลี้ยง เลี้ยงต้นนะไม่ให้มันเลี้ยงใบ นะ ผมดูมันจะรอดหรือไม่รอดนะดูว่าเป็นยังไง นะ อันนี้ก็เป็นข้างล่าง